ปลุกข้าอย่างนั้นเหรอ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น เจ้
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
อ๋อ ท่านคือ
เก้าชิด เก้าชิดหมุน
ล็อกเป้าหมาย หา จ้ะ อย่า ขอบคุณนะที่มาดูคอนเสิร์ตของฉัน อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้ เคลื่อนไหวอย่างสง่างาม อุ๊ย โทษที เปลวไฟเอ๋ย แล้วหูไปเอามันมาให้ข้า
ข้าจะอยู่กับเจ้า
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิพากษา อยากลองดีใช่ไหม
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตกรางวัลให้ ชีวิตมีขึ้นก็ย่อมมีลง
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ยาฮ่ายาฮูบินไปเลย จงรับพรจากสวรรค์ อักษาไม่มีวันกลับคำขัดขืนไปก็ไร้ความหมาย
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตกรางวัลให้